และความปลอดภัยในสถานที่ทำงาน
ยายเปียก ให้ออกห้องอะไรเนี่ย ออกจากห้องอะไรเนี่ย
ข้อกำหนดที่องค์กรต้องทำ หนึ่ง ขอบเขตข้อกำหนด
คิดยัง
กดแล้วค่ะ
นี้บ่งบอกให้ทราบถึงขอบเขตการใช้มาตรฐาน
แบบสิ เดินหน้าได้ไหม
สำหรับการบริหารจัดการอาชีวอนามัย และความปลอดภัยฉบับนี้ ทุกองค์กร สามารถนำไปวางระบบได้เพื่อให้องค์กรบรรลุผลลัพธ์การดำเนินธุรกิจและพัฒนาปรับปรุงผลการดำเนินการอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ข้อที่สอง เอกสารอ้างอิงมาตรฐาน ไอ เอส โอ สี่ห้าศูนย์หกหนึ่ง สองพันสิบแปด ไม่มีเอกสารอ้างอิงเป็นมาตรฐานที่องค์กร มาตรฐานระหว่างประเทศ ประกาศขึ้นมาเป็นฉบับแรก ข้อที่สาม ข้อกำหนดของมาตรฐานการจัดการฉบับแรกนี้กำหนดคำนิยามและคำศัพท์ไว้ทั้งหมด สามสิบเจ็ด คำ โดยหากในเนื้อหาของมาตรฐานคำใดที่มีความเข้าใจที่แตกต่างกัน ให้ใช้ความหมายของคำนิยามที่ มาตรฐานกำหนด เป็นเกณฑ์ ข้อที่สี่ บริบทองค์กร ข้อกำหนดของมาตรฐานกำหนดให้องค์กรจะต้องดำเนินการสี่เรื่องด้วยกันดังต่อไปนี้ สำรวจประเด็นภายในและภายนอกขององค์กร ที่จะมีผลกระทบต่อระบบการจัดการอาชีวอนามัยและความปลอดภัย สำรวจความต้องการ ข้อที่ห้า ความเป็นผู้นำและการมีส่วนร่วม ในข้อกำหนดนี้ให้องค์กรจัดทำและวางระบบที่สะท้อนประเด็นหลักๆที่มาตรฐานกำหนดไว้สี่เรื่องดังนี้ กำหนดความมุ่งมั่นของผู้นำและผู้บริหารด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย โดยจะต้องกำหนดให้ชัดว่าจะเน้นอะไร ข้อที่หก ในข้อกำหนดนี้ให้องค์กรวางแผน รายงานแผนงานด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยสองเรื่อง หลักๆดังนี้ วางแผนดำเนินการความเสี่ยงและโอกาสด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ทั้งความเสี่ยงในองค์กร เพื่อนๆสามารถชมวิดีโอด้านข้างได้นะคะ
เดี๋ยวเพื่อนจำทันไหม
เปิดเปิดวิดีโอนี้
เปิดวิดีโอนะดูด้วย
การพัฒนาอย่างยั่งยืนเป็นสิ่งที่องค์กรทุกองค์กรต้องทำเพื่อขับเคลื่อนธุรกิจยุคใหม่ให้สามารถอยู่รอดและประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืน แล้วองค์กรจะทำอย่างไร จึงจะมีการพัฒนาความสามารถในการดำเนินการไปสู่ความยั่งยืนได้ กระทรวงอุตสาหกรรมขับเคลื่อนการพัฒนาอุตสาหกรรม โดยการผลักดันให้ภาคการผลิตมีความสมดุล มั่นคง และยั่งยืน ด้วยการนำวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ และนวัตกรรม มาประยุกต์ใช้ในการเพิ่มผลิตภาพ มูลค่า และมาตรฐาน และพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการให้
โอเคเราตามไปดูส่วนอื่น
หลังจากชมวิดีโอเสร็จแล้วเพื่อนๆสามารถทำแบบทดสอบ
เข้มแข็งสามารถแข่งขันได้ในเว
ที่ หน้านี้ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวทดสอบไปนู่นทางไหน
แบบทดสอบ
เป็นไอคอนตัวไหนเดินตามตรงนี้ไป
แบบทดสอบ Google
เอาเห็นไหมครับแต่ทดสอบทางด้านห้องกระจก
แล้วก็มีแบบทดสอบ
ไหนไหนที่จะทดสอบสิเข้าไหม
หน้า
เยอะก็ได้ไหม เอาทดสอบตัวหนึ่งที่ อ๋อ ได้ยังทำไม่เสร็จเลย โอเค
ฝั่งนี้จะเป็นแบบทดสอบเกมเศรษฐีนะคะ
เกมเศรษฐีเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าเราเข้าเกมเศรษฐีดูไอคอน
Think the teacher.
ไอคอนวีอาร์เข้าได้ไหม
เข้าไม่ได้เข้าได้ใน
อ๋อ ไม่เป็นไรใช้เป็นโนทำข้อสอบแทน
ค่ะจบการนำเสนอเท่านี้